สวัสดีค่ะ
อาหารกลางวันมาแล้วคุณผู้ชม
เข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ อันนี้
โอ้
โอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีมาแล้ว
วันนี้ก็ท่าน
เยอะอืม
ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
อืม
ท่านเจ้าของที่ดินเจ้าของที่นานะครับเลี้ยงอาหารกลางวันเรานะฮะ
เลี้ยง เลี้ยง
เลี้ยงอาหารกลางวัน
ป้า
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ทั้ง
ป้าพี่น้องเมนน้อย
ข้าวกล่องทั้งตำทั้ง
ได้
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
อะไร
ไก่ทอด
โอ้โห
โอ้ปิดรถ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ปิดรถ
อย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งมาป้าแอนบอกว่าอย่าพึ่ง
ขนมมินน่ะ
น้ำเดซ่ะ
อยู่หลังรถ
นี่ก็มือดำนานะฮะ
อันนี้ตำอะไร
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเหนื่อยไหมลูก
ตำมักตองสอง
เหนื่อยอ๋อต้องเติมพลังด้วยขนมเนาะ
ตำมักตองสอง
จะลงดำนาอีกไหมคะ
ป้าเดซ่ะอยู่ซิเลย
เดี๋ยว
ไม่เอาแล้ว
เอาคอยจะเจนี้สิตำมัก
ห้องอันนั้นเดซ่ะห้องน้ำมนต์เดซ่ะ
แม่นี่ก๋วยเตี๋ยว
โอ้มีตำกระท้อนด้วยเหรอ
ข้าวผัดหมูของใคร
ใช่แล้ว
ปลาดา
ป้าดา
เอ้าอันนี้ผักบุ้งที่เขาแกงเทโพนี่เพื่อน
อืม
ใช่
เออ
น่ากิน
อืม
ๆ
มากนะ
สุกี้ทะเลแห้งของใคร
เออ
เปรี้ยว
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 ที่ปากขาวค่ะ
ของใครอีก
สต็อปแล้ว
มีกรอบ
ของแอน
ของแอน
มาเยอะ
เออ
ส้มตำของค่อย
กินข้าวเยอะ
เอา ข้าวปลาผัดผักบุ้ง
ตามมาตองตามมาหุง ยืดได้หน้าเพื่อนพี่ปุ๊
นี่ อ้าว
ของแอนเป็นผัดผักบุ้ง
ใช่ค่ะ
เออนี่ละผัก
สูตรเจ
นี่ไง
อะไรอะ
นี่ไงเขาใส่ข้าวเปล่าเขาใส่ช้อนมาให้ด้วย
พอดี เดี๋ยวมาเยอะมัน
เอาใส่ให้น้อย
น้ำปลาเด้อใครอยากเอาน่ะ
ตามมาตอง
มันใส่
ของอัน
คุณเอาไปตั้ง
มาซิละของน้ำมนต์นะ
นี่ไงก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยว
กระเตี้ยวกระเตี้ยว
เตี๋ยวก็เตี๋ยว
สต็อปแล้วล่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ถ้วยในครัว เอ๊ะก็จะเทแล้วเนี่ยผสมกันเหรอ
มันบ่ขึ้นน้ำบ่คือเอฟ
ตายผสมกันได้ยังไง มันคนละรสชาติ
คือหลายใช่น้ำมันนั่นเอสนั่น
มาเด้อจ้า
ไหนกดปุ่มถ่ายหรือยัง
เขาคือเอสหลายใช่น้ำ
ถ่ายแล้วสต็อปมาอยู่
โอ้อันนี้อันนั้น
จึ๊ก
ที่เดียวเบิร์ด
ที่เดเบิร์ด
หลบไป ต้องถามหาเพนเลยปะเปียว
น้ำมนต์เอาพักอยู่บ่
ต้องถาม
มันไม่คอยดอกน้ำมนต์มันไม่คอยกิน
ครับ
เจ้ากินก๋วยเตี๋ยว
อัน
อืม
อ๋อนะอันแก้วขาวแก้ว
เตี๋ยว
อ่ะ
เสือแก้ว
อืม
อ๋อซีเล่นซีเล่นของแถม
เอาใส่กับตัวตำมะฮุ่งได้ไหม หรือใส่ในกล่องเข่า
แล้ววันนี้ลุงกับมึงมือเดี๋ยวเขาดำหน้าอยู่ได้เฮ้ย
มาเยอะกินข้าวแล้วแล้ว
เอาก๋วยเตี๋ยวบอกให้เขานะ
กินอยู่หน้าร้านค่อยมาเยอะมากินเขาซื้อมาเรา
ข้าวผัดเจ้าอะละ
เขาสั่งเราสั่งข้าวผัด
ที่เลยข้าวผัดนะ
โอ้ยก็ยังว่าเขาลงมาต่างลางคอยกระถามหาเจ้าอยู่มาเยอะ
อันนี้ของใคร
ไม่รู้ของใครสุกี้แห้งน่ะ
เอาโทรศัพท์
มาจามาเด้อ
มาแล้วเด้อ
ดำงงอ่ะ
คอยตั้งนี่แล้ว
กินข้าวแล้วเดี๋ยวผมกินส้มตำ
จับจองสถานที่
เหลือเกินอย่ากองยืน
เอาเส้นใส่
ใส่ก๋วยเตี๋ยวเอ้ย ชานี้ก็ได้ในโรงทาน
เสือเขายืนเคยเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
หันแล้วเฮาก็ว่า
เพื่อนของยืน
อันไหน
ของยืนเออ
ที่จะใส่นี่รถ
จะใส่เนี่ยเลยใส่ตำหุ่งเลยเอาพริกใส่ก๋วยเตี๋ยวเอาเส้นเลยใส่ก๋วยเตี๋ยว
มาจ้า มาจ้า ทุกคน ทุกคน
จ้องไว้เธออะไร
มืดเด้
เอาถุงนี้เขาลง
อันนั้นเด้สะย่าเด้ไอ้เสือ
มาเลยมาที่บ้าน อะไร ไปหาแก้วตัวเอง
ข้าวเอาไหมข้าว
ไม่หรอกกินไม่เยอะหรอก
พี่แอนเอาหรอบ่
อืมค่ะ
ใครกดไฮไลท์ค่อยว่าเนี่ยรัวๆสามไฮไลท์
ค่อยนี่แหละ
พอ พิชา
ตอนบ่ายเขาก็จะกดให้พวกเจ้ารัวๆอีก
ลุงเสือจะกินด้วย รอลุงเสือกินด้วยก่อน
บ้าใส่กล้องเสือ
เอาไม่ต้อง
แค่นี้ละ
ตัวนี้ก็
ครับ
เบอร์เขา
เอาให้ไผ
มือกับบังมือ
โอเค ลุงกับเมื่อกินเมี่ยงเพิ่นอยากอยู่อันนี้ก็มีป้าเด้บ่กินบ่
กำลังมา เออเรามาหาจากเออเลย
ว้าว
ได้มาละ
เออมา
เส้นเล็ก
ได้ยินเสียงดังกำลัง
เส้นเล็กลวกกินกับส้มตำเข้ากันพอดีเป๊ะเลย
อืม
ลวกเส้นลวกเส้น
ขอจับใช้มือ
มีของป้าดาข้าวผัดหมู
ได้ฮอตสุดถูกว่าเดี๋ยวนี้
นะเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเนาะ
ค่อยก็ยังเปียก
โอ้ไปรับเลย
เพชรค่ะ
เผ็ดเหรอ
เหรอ
โอ้โห
เอาแบ่งมา
ตำโคตรกระท้อน
ต้องเอาถ้วยของเขาไปอันนั้นสิไปให้เขาสิเอ้ย เอาไปตั้งกับคุณสิ
มีเมนูตำโคตรกระท้อน
เอาของเขาไปพุ่น
ตำโคตรส้มตำตำโคตรมะละกอ
อืม
อันนี้จองอยู่แล้ว
โอ้เบิ่งที่เราได้ตอนเดียวไอ้เสือกับยัง
หนวดหนวด
ดูกับข้าว
มึงเนี่ยกินซอยเนี่ยเอาแต่เส้นอันนี้เนื้อหมู
กินมีนมาปูเปียก มาปูเปียก
รีวิวเสือรีวิว
มาปูเปียก
อร่อย
ส้มตำส้มต
ได้แล้ว
เสือก็เอาไปวางตรงนั้น
น่าจะเผ็ด
ำกับข้าวนะคะ
เสือก็จะได้นั่ง
กับข้าวนะคะ
อย่า ป้าที่บ้านอ่ะจะพาเสือไปรีวิวปลาเผาไม่ยอมไป
ที่ไหน
มีคนมาจ้างค่อย
อ๋อ
ไปสิเดี๋ยวหนูไปด้วย
เสือไม่บอกผัดประกันพรุ่ง
หนูก็ไปด้วยอ้าว
เสือผัดประกันพรุ่งผัดวันประกันพรุ่ง
โอ้ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อันนี้คือบักอะไรนะหมักต้องเหรอ
เอานั่งเยอะเสือก็ได้
หรือเรียกภาษาไทยว่าตำ
กระท้อน
เวลาก็อีน้อย
กินข้าว
เขาอีน้อย
เออแล้วแม่เอ้ยนี่มากิน
ไปนั่ง เอาอีน้อยมานั่ง
เอาอีวินน้อยเดี๋ยวมันกินโดยสู
เพิ่งรู้ว่าเส้นเล็กกินกับส้มตำอร่อยมากเลย
เสร็จจากหน้าเราก็มาตุ้ม
เคยกินแต่เส้นหมี่
เสร็จจากนาค่ะพักเบรกนะคะกินเที่ยง
พักเบรกพักเบรกลืมไป
พักเบรกกินเที่ยงข้าวเที่ยงกันนะคะโอ้ยกับข้าวแซ่บหลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ
อยากกินตำส้มที่จุ่มสองจุ่ม
มามา
เดี๋ยวค่อยไปยืนตรงกลางเด้อ
อะไรจะกินกับลุงเสือ
ร้านไหนครับ
พี่เสือ
ป้าดาตั้งนู้นเราจะได้เห็นเหมือน
แต่ร้านไหน
ไม่เป็นไร
ตั้งโน้นเห็นองค์
เปใหญ่
อืม
เอาแบบนี้แหละจะได้หลายๆมุม
อืม
เสือเนี่ย
ได้หลายๆมุม
เป็นเพชรเลยบอก
อืม
สุดยอดเลยร้านนี้
ไหนลองกินกับผักบุ้งยาวดูดิ
กินแบบแซ่บ
โอ้ผักบุ้งก็ยอดใหญ่แท้
อืม
แกงส้มก็อร่อย
อืมจานเดียวพอ
จ้าแดงเหลืองแดงโอ้โห
พี่แม่ได้ไม่กินหรอ
นั่นนะเก้าอี้นะเก้าอี้นะอีน้อย
แล้วกินกับข้าวปิ้งกินกันแล้วกันมากเลยกินเอากินเอา
ก๋วยเตี๋ยวก็เหลือสองถุงเหรอวะ
ย้อนไม่ลองกินส้มตำนักคำเหรอ
ลุงกับอันนั้นลุงกับมือเขาดำหน้าอยู่กันไป
ถึงปุ๊บเข้าโรงพยาบาลปั๊บเลย
ย่าร้องไห้เลยเนี่ย
ไม่ร้องหรอกแต่ว่าเข้าโรงพยาบาล
บางกล้องจ้าเขาได้ยืนบางเขาได้
นี่ไงไม่ได้เลย
พ่อ
เดี๋ยวได้คุยนั่งเลย
พี่เสือกับจาเนี่ยนั่ง
เรายืนเราไม่นั่งเราตูดเปียกเราตูดเปียกเราไม่นั่ง
เอาไว้เลย
เปียกเหมือนกัน
เอาไว้เลย
เอาเสือยืนบ่
อืมก็ตูดเปียก
เอาเข้ามาเข้ามา
แล้วนั่งเลย
อืม
เอาละกีบ
เออนั่นแหละอ่ะพอดีห้ามโห
พอดีเอาเลยตามบายตามบาย
ว่าเผ็ด
เฮ้ยแบบนี้
เส้นตกจะหัวปัก
อืม
แบบนี้ละแซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
กันเราไปกินนะอีหมิวมาเอามาใกล้นะกันเราไป
ไปกินนะอีหมิว
ก่อนแล้วว่ามันอยู่เดียวมันนะ
อ๋อ
เสื้อนี่
ต้องมาห่งมาทาน
เออเอาเสื้อนี้ละเสื้อกระเจาะนั่นนี่
มีน้อยเอาไหมข้าวผัดมีน้อย
ให้เวนโดม
กินข้าวผัดไม่ได้ไหม
เอาไหมแบ่งไหมแบ่งให้มันไหมไม่เอาเหรอลูก
ส้มตำที่ว่าเผ็ดเจอตำกระท้อนเข้าไป ยิ่งกว่าอีก3 เท่า
กินทั้งส้มตำกินทั้งตำกระท้อนเลยบอกพร้อมกันเลยบอก
ไม่ได้แล้วเผ็ด
แบ่งอีแม่มันไม่เลิกเลยอีมันผู้เดียว
มันหลังพออยู่
พอ
จะเบิกมันเลยละอี
พอ
มีอีหมิวนะมันมีพ่อ
เชื่อใครเนี่ยขนาดหลังไม่กินข้าวแล้ว
มันกินข้าว
เอาไก่ไปอีกก็ได้เอาไก่อีกตอนนึงนั่นน่ะ
เอาไก่ตอนนึงเอามัน
อืมนั่นแหละ
ยกเส้นกูบอกทำไม
บัวมันบอกเอามันบอกมัก
ของบะมากกว่า
ไม่มาก
กินหามันกินหลาย
จัด
แล้วย่าเขาไปตบมิ้วกินคนเดียว
เออ